สวัสดีครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูรถ ที่ลูกค้าสั่งติดใบดันนะครับ อันนี้ลูกค้าจะมาดูรถก่อนนะครับของเราเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้านะครับดับเครื่องก่อน อ่านี่ครับตัวนี้จะเป็น เอฟ เจ็ด นะครับ ตัวนี้ สิบเจ็ดแรงมากเครื่องยนต์สามสูบอ่าเราจะขายเฉพาะตัวรถก่อนนะครับ อ่าอุปกรณ์เพิ่มเติมนี้ต่างหากนะครับผมอ่าสมมติว่าเราซื้อรถราคานู่นราคานี้ปั๊บอ่าชุดดันหน้า ลูกค้าอยากได้ชุดดันหน้าติดตั้งเพิ่มนะครับมีค่าใช้จ่ายอยู่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ อ่าบางคนมาว่ามันรถพร้อมดันหน้า สองหมื่นสามพัน บาทมันไม่ใช่นะครับผมติดตั้งเฉพาะดันหน้านะครับ นี่ครับ สวยๆครับ อ่าตัวนี้เราจะดูตามไซส์รถนะครับผม ก็รถจากยี่สิบแรงลงมาราคาจะอยู่ที่ ก็ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับผม เรามาดูกันอีกทีว่าตัวใหญ่ตัวเล็กแค่ไหนนะครับตัวนี้จะเป็น เอฟ เจ็ด นะครับยันมาสิบเจ็ดแรงม้านะครับติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับ นี่ครับสวยๆครับของเราใส่ใบบงใบมีดให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ป้า ลองติดเครื่องยกขึ้นยกลงดิ อ่าดูครับ ตอนยกขึ้นมันอาจจะดูแง่นๆนะครับ อ่าตอนวางลงมันจะได้องศาพอดีเอาวางให้ถึงเพื่อน ถีบตัวให้ของขึ้นอ่านี่เลยครับ ติดตั้งไว้แบบไม่ฉุดรอบเครื่องเครื่องไม่โหลดไม่หนักนะครับ อ่านี่ครับ อ่าโอเคนะครับสวัสดีครับคันนี้จัดส่งระยองครับ